โอ้นะพี่ดากลางขาไขว้เลยนะ พี่รับไม่ได้นะพี่ทิ้งเลยนะตัวพี่เอาไม่รอดเลย กลางขาก็ยิ่งไม่ชัดเจน ไม่แจ่ม
แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
สู้
กดไลค์
โอเคโอเค
โอเคโอเค
กดกดไลค์ใหม่นี่คะพอ
โอ้โหกดไลค์
อาจารย์เจาะทุกสามเดือนป่ะคะเนี่ย
จะทำมีโอกาสผมไปต่ออยู่ด้วยเหรอครับ
สามเดือนได้หรือค่ะหรือถ้า ได้
เนี่ย
มาห่างกันสามเดือน
อืม ถ้ามีโอกาสจะพยายามอยู่ได้